สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งสตอรี่การเดินทางครับผม
สวัสดีค่ะไปสตอรี่การเดินทางค่ะ
วันนี้เราจะไปทำบุญนะครับผมเราจะเอาของไปทำบุญกันที่วัดถ้ำตะโกนะครับผมจังหวัดลพบุรีนะครับผมวัดเด็กกำพร้าครับของที่เราจะเอาไปบริจาคนะครับผมว่าจะเอาพวกปลากระป๋องนะครับผมเดี๋ยวผมรู้สึกแล้วมันมันน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าเป็นวัดนะก็เลยเอาของเครื่องใช้นะครับของที่จำเป็นนะอาจจะไม่เยอะนะครับทำเท่าที่ทำได้นะครับเท่าที่มีนะครับดีกว่าไม่ทำอะไรนะครับผมไป เดี๋ยวออกเดินทางไป let's go วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมก็ไปทำบุญบ้างนะครับผม แอร์เปิดไปนี่
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยครับผม ก่อนเที่ยวปีใหม่สองพันยี่สิบสี่
Okay.
เวลาแปดโมงห้าสิบแปดตอนนี้เราอยู่ถนนรามอินทรา ที่เราจะไปวัดถ้ำตะโกนะคะบริจาค ของเครื่องใช้ให้กับเด็ก กำพร้าเนาะ
อืมครับผม
วันนี้มาแต่เช้า เกิดอาการหิวข้าว
เช้าเลย เช้าบ่นี่ จะเก้าโมงแล้วเช้าบ่
ก็เช้าสำหรับคนทำงาน
ทางนะครับผมเขาบอกว่า ร้อยห้าสิบกิโลนะครับผมตอนนี้ใช้เวลาสองชั่วโมงนะ
ใช่
น่าจะถึงประมาณเกือบเที่ยงนะครับผมในแมปเขาบอกว่าห้าโมงนะสิบเอ็ดนาที ไปไปเรื่อยๆครับไม่รีบครับ
ตอนนี้จอดปั๊มปตทนะคะ เดี๋ยวแวะซื้อกาแฟก่อน แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อครับกินกาแฟก่อนครับผม
ค่ะ
โอเคครับ เขาเยอะ
สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะโปรโมชั่นสุดพิเศษ
ได้กาแฟแล้วครับผม
ซื้อโดนัทหกชิ้นเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ไปเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกัน ไป
เตรียมตัวออกเดินทางได้ไปต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่พัก เข้าห้องน้ำ ซื้อกาแฟ ตอนนี้สิบโมงแล้วนะคะสิบโมงสิบเก้านาทีเราถึงไหนแล้วตอนนี้เอ็แล้วนะคะ
ไม่รู้ว่าถึงไหนครับ ส่วนมากจะไปตาม จี พี เอส ครับผม ถ้าหลงก็หลงตาม จี พี เอส ครับผม
รอดูนะคะ เราจะไปถึงวัดถ้ำตะโกตอนกี่โมง ใน Google Map บอกว่า สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ
ที่วัดก็จะมีที่เที่ยวนะครับผม เป็นพญานาคนะครับ เป็นรูปปั้นพญานาคอยู่ในถ้ำนะครับผม เป็นน้ำหยด เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ เดี๋ยวพาไปกราบไหว้นะครับผม
เราไปถึงแล้วเราพาไปดู
แต่ห่อนเนาะเราโธ่สู่ชีวิตคักว่ะเนาะห่มน้อยเดียวครับพี่น้อง นี่แหละเจือดเลยเฮาว่ามันเฮาลำบากแล้วเขาเจ้ายังลำบากกว่าเฮาเดะนี่ นี่ยืนเหี่ยวพร้อม โอ้ได้ช็อตเด็ดเลยพี่ยานี่ โอ้ยืนเหี่ยวโซ่เลยว่ะ
สิบโมงครึ่งนะคะ เราแวะกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมนะคะ ครั้งก่อนที่เรามาหาน้องเนาะมาหาน้องเราก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ
วันนั้นไปเที่ยววัดอะไรนะ วัดอะไรนะ
ไม่รู้จำชื่อไม่ได้เป็นเมืองเมืองเก่าอ่ะจำชื่อไม่ได้
วัดพนารามนางรามอะไรเนี่ย อืม เมืองเก่าโบราณครับ เคยมาแวะแล้วครับผมรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็มาอีกครับ
ใช่
ไป ไปอุดหนุนเพิ่นคือเก่าล่ะอันนี้เส้นหมี่ครับ เรียบร้อยครับ กินสร้างก็บ่เหลือ กินเสือก็บ่ยั่ง <laughs> โอเคครับผม กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับ
เดินทางกันต่อหน้าเวลานี้
เวลานี้
จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ
แปดสิบสี่กิโลครับ <laughs> ยังมาไม่ถึงไหนเลยครับ
เพิ่งออกจากกรุงเทพนะคะ
ไป ออกเดินทางกันต่อครับ ยกที่สามครับ <laughs> หลังจากจอดมาสองครั้งแล้ว จอดครั้งแรกเติมน้ำมัน จอดครั้งที่สองซื้อกาแฟจอดครั้งที่สามกินก๋วยเตี๋ยว
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้าย
เดินทางกันต่อ
เลี้ยวซ้าย
ขับต่อไปอีกสิบกิโลเมตร
เลี้ยวซ้าย สิริบอกเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
เบิดแล้ว โฟวิว โฟวิวเข้ามาครับ
อ๋อใช่นะ
อืม ก้อนหินขาวนะครับผมข้างหน้า ไม่รู้ว่า
อีกแปดร้อยเมตรเลี้ยวขวา
ไม่รู้ว่าเขาอะไรนะครับตรงนี้สวยงามครับ มีเจดีย์อยู่ข้างบนไม่ทราบว่าเจดีย์หรือเปล่า ทำอะไรน้อยอยู่ข้างบนวะ มาถึงทางเข้าเป็นที่เรียบร้อยครับผม ลีโลนะครับหนึ่งกิโลนะครับ เส้นทางธรรมชาติครับเข้ามา ยุงยุงเยอะ โอ้แต่ภูเขาสวยว่ะ วัดอะไรนี่แต่มันไม่ใช่วัดถ้ำตะโกนะครับผมนี่แต่สวยนะครับ อยู่บนเนินเขาแบบนี้เลยนะครับ
เลี้ยว
วัดบันไดสามแสน โอ้เป็นตะปวดขาเถอะวะ
เอาไว้
บันไดสามแสน
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
สามแสนขั้นหรือสามแสนบาท โอ้จะอากาศเย็นดูครับเส้นทางสวยนะครับผม สลับกับใบไม้แห้งนะครับ แหมอย่างกับอยู่เกาหลี
มันไปของมัน
อ๋อถึงแล้วนะครับผม วัดถ้ำตะโกพุทธโสภา ทางเข้าฝั่งไหนแล้วเนี่ย
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ใน จี พี เอส มันบอกว่าเข้าฝั่งนู้นเอาตาม จี พี เอส ใช่ไหม มันบอกว่า
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ อ๋อมันเข้าโรงเรียนตัวนี้ อืมเข้าหน้าโรงเรียนวะ แบบไหนวะ โอ้ยลุง ต้องเข้าไปต้องเข้าไปจอดตรงไหน ครับ ครับ อ๋อไม่ถวายของด้วย
ใช่
โอ้ปีหน้าเลยเหรอ เอาว่างวันไหนก็ตามนะ เออ อ้าวจากน้ำอ้าวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกันนะ ยะถาวาริวหาปุลาปริปุเรติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอินะมาบอกได้นะ ลำทางลำคาญพวกบ้านบ่นทั้งทุกวันทุกคืนบ่นอยู่นั่นแหละเช้ามาก็บ่นเย็นมาก็บ่น นะหนีบวชดีกว่าไปอยู่กับหลวงพี่ต้อม <laughs> ช่วยเยอะถ่ายทำกันนี่แหละ นะปู่อนันตนาคราชนะไปเที่ยวกันโยมมีบ่อน้ำทิพย์ไปอธิษฐานนะใครปวดแข้งปวด
มาสิดิเธอถึงบ้านสิ บรรยากาศเรากำลังเดิน เดินไปถ้ำนะ ตรงไหน
เอาเอาตรงนี้นะมอง
ถ้ำปู่เสือ ทางนี้ทางไปถ้ำ
ครับผม เมื่อกี้เราก็ได้ไปไอจุดรับจุดบริจาคของแล้วครับ เอาของไปให้แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปดูถ้ำครับ
ถ้ำอยู่ไส
เนี่ย
ถ้ำ
เอา อันนี้ถ้ำระฆัง นี่นะครับ มีน้องวัวด้วยครับ
น้องลิง
นี่น้องลิง
อุ้ย
เฮ้ย
เก้าไข่โชว์ เก้าไข่โชว์
แต่เขาบอกว่า อ่า ลิงที่วัดถ้ำตะโกเนี่ยเขาบอกว่ามึนนะครับ อันนี้เจอตัวแรกยังไม่มึนเท่าไหร่ครับ เดี๋ยว เดินขึ้นไปดูข้างบน ว่าจะมึนไหม นะบรรยากาศรอบๆครับ แต่แดด
ร่มบริการอยู่ที่
ตอนนี้ก็เที่ยงสี่สิบสี่นาทีครับ
นี่นะ มีร่มบริการอยู่ที่จุด บริจาคของนะคะหยิบมาได้เลยนะคะ
อ่า อันนี้ร่มก็คือร่มของทางวัดนะครับผม ก็คือบริจาคของแล้วนะครับ พี่เขาบอกว่าเอาร่มขึ้นไปได้นะครับผม เพราะว่ามันร้อนนะครับ มีที่ไหนเราจะไม่เอานะครับผม ยืมฟรีนะครับผม ขนาดเช่ายังเช่าเลยครับ อืม ดูทางขึ้นครับ มันขึ้นฝั่งไหนนี่
นี่ไงลุงลุงบอกว่าย่างตามระฆังไปเลยว่ะ
เพิ่งเนินแรกครับหอบแล้วครับ
แค่นี้ก็
<laughs> ถ้ำระฆัง วัดถ้ำตะโกจังหวัดลพบุรีครับ อู้ ทางลงคือชัน นี่ครับปากลมไปก่อน ทางคือชันแท้ นิดหน่อย
กลัว เย็นมากเลยอ่ะ เย็น ฟังจะฟังคือเราไม่ ให้เขาเฮ็ดผู้เดียวบ่ เขาเฮ็ดผู้เดียวไหม เลี้ยวขวาเลี้ยว
ขวา เอาแสดงว่าซ้ายไปไม่ได้เหรอ เนี่ยตรงนี้ตรงที่เขาลอดไปนะเมื่อนั้นนะ อ่ะ ดอกบัวแต่มันต่ำ ป่ะ
ทำไมมันน่า
ไปเดินเข้าไป ยานบ่ มีไฟประดับด้วยนะครับทุกคน
มันเป็นถ้ำธรรมชาติใช่ไหมแล้วเขาก็มา
อืม เป็นธรรมธรรมชาติเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
บูรณะ
แต่ว่ามนุษย์มาติดไฟนะครับผมแล้วก็มนุษย์ก็เข้ามาอยู่ อืมมีสองช่องทางครับ ฝั่งนี้ก็ไปได้ ฝั่งนี้ก็ไปได้ ต้องระวังหัวด้วยทุกคน เนี่ยครับเพราะว่ามันต่ำมากครับ ต้องระวังหัวครับ
เสียงดัง
อืม
เสียงดัง
ใช่เลย ไม่เห็น
ใช่ไหม หนึ่งสอง นี่อยู่นี่
หนึ่งสองนะครับโอ้ไม่เห็นว่ะกล้องไม่โฟกัส ใครเข้ามาก็ระวังด้วยนะครับผม นี่ครับ เพดานต่ำครับระวังศีรษะ ต่ำมากครับ เดินไม่ระวังนี่แอนเดอร์ซินจ่ายแน่นอน ฝั่งนี้นะครับผม ขึ้นไปช่องนี้ อันนี้เราลงมา อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็นเพดานต่ำนะครับต่ำกว่าเมื่อกี้นี่เลยเยอะนะครับผม ป่ะ อันนี้ต้องย่อเลยนะครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับทางที่เรามาครับ นี่ไปอีกนะครับผมไปได้อีกครับแต่มันจะต่ำ เราไม่ไปแล้วครับ พอแล้วครับ เข้ามาแค่นี้ผมก็รู้สึกว่าอึดอัดแล้วนะครับ <laughs>
ไปด้วยมา อ๋อ
<laughs> อย่าอย่าขึ้นไปมันจะล่ม เราจะขึ้นไปแล้วนะครับผม คนก็ ทำบุญเสร็จแล้วกำลังลงมาครับแต่เรากำลังจะขึ้นไป เมื่อกี้นี่เดินออกมา
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่ค่ะ
ป้าแกยายแกบอกว่าทำไมไม่เอาธูปล่ะลูกนะเผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่นะคะ
<laughs> ไปครับ
เอาลงนะเจ้าของต่างตั้ง
เขียกหัวเตะ
เข้าตรงนี้เหรอ
นี่ก็จะเป็นที่เด็กๆอยู่นะครับผมเมื่อกี้เราไปวัดครับ แต่จะเป็นฝั่งตรงข้ามนะจะมีสะพานข้ามมา แต่พี่เขาบอกว่าขับรถมาได้นะ
เข้า
ผมก็เลยขับรถมา
เข้าไปทางไหน
อันนี้บ้านเมตตานะ เด็กน่าจะอยู่แถวนี้นะครับผม นี่ครับ น้อง
นี่ไง น้อง
ว้ายบายบาย บายบาย
<laughs>
ซูมเห็นไหม
อืมไม่รู้มันมืด
อืม นี่มีแม่ชีดูแลนะครับน่าจะมีคนดูแลอยู่
แม่มี
โอ้นี่บ้านหลังนี้เลี้ยงเด็กทารกนะ
อืม
แต่ เห็นป้าที่ขายของเขาบอกว่าเด็กทารกนี่มูลนิธิเขาเอาไปไว้แล้วนะครับมีแต่เด็กแบบว่าเล็กๆเข้าโรงเรียนนะครับศูนย์เด็กเล็กนะครับ แต่เด็กทารกแรกเกิดอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาเอาไปไว้แล้วนะครับมูลนิธิ
นี่ไง หอพักเด็ก นี่
อืมหอพักเด็ก น่าจะเป็น
ห้อง ห้องพยาบาล
ศูนย์วิทยุร่วมกตัญญูจังหวัดลพบุรี นี่ครับพระสร้างคนนะครับผมหลวงพี่ต้อมนะครับ โอ้โซนนี้น่าจะเป็นวัดแกหมดแล้วของ ไอ้ที่ว่าเขาขอมาที่ว่าที่มันเป็นวัดนะ
อืม
อันนี้เป็นหอพักชายอ๋อ
เขาบ่ให้เขาเด้เพิ่นบ่ให้เขาเด้บุคคลภายนอกเรา หอพักชาย
ก็คือเขาไม่ได้มีกิจกรรมนะครับก็คืออยู่ตามห้องพักใครห้องพักมันนะ
อืม
เราก็ไม่ได้แบบว่ามาแบบว่า ยังไงล่ะ เขาเอิ้นมาอย่างอ่ะไม่ได้แบบว่ามาแบบเป็นมูลนิธินะเออ
อืมเรามาเอง
เรามาเองก็ถ่ายได้เท่านี้ครับผม ถ่ายให้ ดูบริเวณที่เด็กอยู่นะครับ อันนี้หอพักหญิงครับ เห็นไหมซูมไปดิ เขาไม่ให้เข้านะครับ บุคคลภายนอกห้ามเข้า เราไม่ได้ขออนุญาตนะ เราก็ไม่เข้าไปดีกว่า ก็ให้ถ่ายเห็นให้เห็นบรรยากาศว่าน้องๆเด็กๆเขาอยู่กันแบบนี้นะครับผม ห้องพักมี ครับ ก็สำหรับใครที่อยากมาก็มาได้ครับ เขาบอกว่าไอ้ทีมงานที่จุดรับบริจาคของนะครับ เขาบอกว่ามีเด็กๆนะ ถ้าจะมาก็มีเด็กนำทางมาได้ ถ้าให้เด็กนำทางมาสงสัยน่าจะ เข้าไปถ่ายได้ ตอนนี้เราไม่กล้าถ่าย ได้เท่านี้พอ ก็มีอยู่เด็กน้อยนะ
อืม
สองขวบสามขวบ
อืม แต่ว่าแรกเกิดนะจะบ่มีแล้วเด็ก
อืมแรกเกิดแบบว่า
อืม
ปีหนึ่งสี่เดือนห้าเดือนอย่างนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผม
อืม
เนี่ย เป็นศาลาที่ถ่ายคลิปที่ผมดูคลิปนะ มันจะมีเด็กทารกนะ เนี่ยยังมี พวกล้อพวกของเล่นเด็ก หัดเดินไป โอเคครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม เราก็จะได้เดินทาง อวยหัวกลับบ้าน ทางมุ่งหน้ากลับสู่กรุงเทพแล้วนะครับผม
ค่ะทริปวันหยุดวันนี้ของเรา
หมดแล้วนะครับผม
หมดแล้ว
หมดเวลาหยุดแล้วครับผม พรุ่งนี้ก็ทำงานต่อครับ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสามต่อ
กลับไปสู่ภาวะรถติดเหมือนเดิมครับมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ
ใช่
กิโลเมตร
ครับผม
วันนี้ของเราทริปของเราก็จบแค่นี้นะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ
ก็ประมาณนี้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม
รอชมคลิปหน้านะคะว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันนะคะ
อ่า อ่า
ไปแล้วค่ะ
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย